จากรายงานค่าฝุ่น PM สองจุดห้า เมื่อเช้านะคะ ยี่สิบสี่ จังหวัดค่าฝุ่นเกินมาตรฐานในระดับสีส้ม ระดับสีส้มหมายถึงว่าเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพและทางเดินหายใจของประชาชน ค่าฝุ่นสูงสุดอันดับแรกค่ะ อันดับหนึ่งเนี่ยคือแม่ฮ่องสอน หกสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เชียงใหม่ หกสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สุโขทัย ห้าสิบหกจุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ตามมาด้วยลำพูนนะคะ ห้าสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร จริงๆ แล้วถ้าดูจากตัวเลขตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นได้ชัดเลยว่าเราผ่านพ้นช่วงที่ค่าฝุ่น PM สองจุดห้า พีคสุดๆ แบบที่เกินร้อย บางพื้นที่เกิน สองร้อย ไปแล้วนะคะ วันนี้ค่าฝุ่นสูงสุดของประเทศไทยอยู่ที่แม่ฮ่องสอน หกสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เกินค่ามาตรฐานอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้มาก ไม่ได้ถึงกับระดับเป็นสีแดง และสำหรับในกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้ก็มีหนึ่งเขตที่ค่าฝุ่นเกินมาตรฐานนะคะ แต่ว่าเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมมาไม่เยอะ คือเขตบึงกลุ่ม สามสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร นี่ก็เข้าข่ายเป็นสีส้มค่ะ ส่วนอีก สี่สิบเก้า เขตในกรุงเทพ คุณภาพอากาศอยู่ในระดับปานกลาง ไปจนถึงคุณภาพอากาศดีค่ะ